สวัสดีครับ พบกับผม Nat Thailand กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมทำงานที่บ้านครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะก็ต้องอยู่ในระยะเก็บตัว สิบสี่ วันตามที่เขาพูดพูดกันมาแหละ เอ่อ ทั้งหน่วยงานเอกชน ทั้งหน่วยงานรัฐบาล อยากให้เราอะดูแลตัวเองเนาะ แล้วการดูแลตัวเองเนี่ยเราก็ต้องทำงานใช่ไหม แล้วอาชีพแบบพนักงานเอกชน คือไม่ได้ว่าทุกคนต้องทำงานออนไลน์ได้นะ แต่ผมต้องทำงานออนไลน์ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเครื่องมือในการทำงานกันนิดนึงสำหรับพวกที่จะต้องแบบว่า เอ่อ แชร์สไลด์กัน หรือมี video conference หรือแม้กระทั่ง call เพราะว่าถ้าเราใช้ เอ่อ เขาเรียกว่ามือถือโทรอย่างเดียวมันก็เปลืองเราใช่ไหม โอเค เราเข้าไปที่ C W O M download อ่า อ่านว่า Zoom นะครับ C G G ต้องลงเสียงเงี้ย ไม่ใช่ตัว C นะครับ กดดาวน์โหลดไป อันแรกเนี่ยดาวน์โหลดไปเลย ได้ทั้ง พี ซี ได้ทั้ง Mac อันนี้ก็สำหรับคนที่ใช้พวก อ่า Microsoft Outlook เนาะ แล้วก็ อ่า สามารถเอาเข้าเบราว์เซอร์ได้ทั้ง Chrome ทั้ง Firefox แล้วตัวเนี้ยผมแนะนำเลยคือเอาเข้ามือถือไปเลย เผื่อว่าเราล็อกอินแล้ว เอ่อ จะมีคนติดต่อกับเราเนาะ ไป เราไปดูแอปพลิเคชันในการทำงานดีกว่า อ่ะ อันเนี้ยคือผมมีการล็อกอินไว้แล้ว เดี๋ยวผมลอง log out ไว้ก่อน แล้วก็ดูดิว่ามันจะต้อง request อะไรบ้าง คือการ sign in หรือ เอ่อ sign up ฟรีเงี้ย เราสามารถที่จะใช้พวก sign in with Google หรือ sign in with Facebook หรือ เอส เอส โอ ก็ได้นะ คือใส่แบบอีเมล แล้วก็ใส่ password ไปเลย มันไม่มีอะไรยาก อ่ะ ผมใช้ Gmail ผมก็กด Gmail ไปปุ๊บ โอเค ผมก็ create ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มันก็บอกว่าให้ open Zoom open อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เปิดขึ้นมา อ่ะ เราก็มีหน้าเราขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ทีนี้เนี่ย ตัวของหน้าตาแอปพลิเคชันมันก็เป็นจอเล็กๆอย่างนี้แหละ ก็จะมี Home มี Chat มี Meeting อ่า มี Contact ว่าเรามี Contact กับใครบ้าง ก็ตอนนี้ไม่มีเนาะ กดไปเลยครับ เร็วๆ สีส้ม เด่นๆ ชัดๆ ก็รอมันแป๊บหนึ่งฮะ มัน Connect เข้ากับระบบ อ่ะ นี้เรา Connect เข้าสู่ระบบแล้วเนาะ พอเรา Connect เข้าสู่ระบบเนี่ย เราสามารถที่จะ Mute Stop Video แล้วก็ที่สำคัญเขาบอก Click Invite to Participants ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ กดปุ๊บ โดยปกติแล้วครับ ผมจะส่งเป็น Gmail หรือส่งเป็น Copy ยู อาร์ แอล อันนี้ง่ายสุดแล้ว คือไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น อ่ะ สมมุติผมส่งเป็นอีเมลปุ๊บ ก็มันก็จะวิ่งไปที่อีเมล สิ่งที่ได้มาก็คือตัวของ ยู อาร์ แอล ตามนี้ แล้วก็ Meeting ไอ ดี Number ก็ให้ครบนะ แล้วก็ส่งไปปุ๊บ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูที่มือถือกัน อืม มือถือ ผมก็ไปที่เมลปึ๊บ ดูซิเข้าไหม โอเค เมลเข้ามาแล้วปึ๊บ กด ก็กดลิงก์ พอเราได้ลิงก์เสร็จเนี่ย
ในช่องนี้ please enter your name เราสามารถใส่ชื่ออะไรลงไปก็ได้นะครับ
เออ มันก็มี password มาให้เรียบร้อย แล้วก็ สามารถที่จะเปิดโชว์หน้าจากมือถือได้เลย แล้วถ้าใน มือถือเนี้ยมีเรื่องของแชร์จอ เราก็สามารถที่จะแชร์พวก photo หรือ document เราแชทจากมือถือได้ด้วยนะ แบบวิดีโอคอลแล้วก็แชทแชทแชทไปอย่างเงี้ย อ่ะ กดแชท อ่ะ สามารถแชทในเนี้ยไปหา คนทุกคนที่อยู่ในห้อง หรือจะเป็นแชทไปหาหา host ก็ก็ได้สมมติ สวัสดี อ่ะ สวัสดีกด ปุ๊บ ส่งมา มันก็จะส่งเข้า เข้าแชท แบบเป็นแชทแบบ private เห็นไหมข้างบนเขียนว่า privately อ่ะ หรือถ้ามีหลายคนเราสามารถแชทไปหาทุกคนได้ อ่ะ แชทเลย สวัสดี ปุ๊บ อ่ะ ก็คือเขียนว่า to everyone เรามาดูในส่วนของ อ่า Zoom ที่อยู่ใน desktop กันบ้างเนาะ ก็นี่ ถ้ามีคนแชทเข้ามา มันก็จะเด้งใหญ่ๆอย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวออกก่อน ปุ๊บ close อ่ะ ก็เห็นเนาะ ในมือถือก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีแชท แล้วก็กดตามแชท ปุ๊บ เห็นไหม มันมีสวัสดีสองอัน อ่า เราสามารถปิดเสียงเราได้นะ หรือปิดเสียงคนนี้ได้ไหม อ่า ไม่ได้ ปกติต้องเลือกเป็นอีกแบบหนึ่งผมไม่แน่ใจ แต่ว่าหลักๆคร่าวๆการทำงานก็ประมาณนี้แหละ ลองไปศึกษาเอา มันสามารถที่จะสั่งปิด ไมค์ของคนที่อยู่ ข้างนอกได้เหมือนกัน อ่ะ วิดีโอเราไม่อยากโชว์วิดีโอเราก็ปิดไป ก็ได้ หรือในตัวนี้ในมือถือ ไม่อยากจะโชว์วิดีโอเราก็ ปิดวิดีโอแค่นี้เอง เนาะ แล้วก็จอมันมีปุ่มตรงนี้เห็นไหม ก็ไม่ต้องไปกดอะไรมันกดสีเขียวนี้เลย เราจะแชร์จอสมมุติผมแชร์นี้ปุ๊บ กดแชร์ อ่ะมันก็มาแล้ว เนาะ ก็สามารถที่จะหยุดก็ได้แล้วก็พูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้เหมือนกันในมือถือเนี่ยมันก็จะโชว์จอมาให้เหมือนกันอ่ะดูในมือถือปุ๊บ ก็จะมาเต็มๆจอเห็นไหม อันนี้ผมเปิดตัวของ Zoom ยู อาร์ แอล ทิ้งไว้ อ่ะ ในมือถือก็ประมาณนี้ ส่วนตรงที่เป็นตรงนี้ ผมก็กด stop ปุ๊บ มันก็ออกมา แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะ จนกว่าจนกว่าที่เราจะกด end leave หรือกด leave จากมือถือ อ่า record เราสามารถกด record ได้เวลาแบบ อ่าเราจะเราจะ record คนที่มาบรรยายออนไลน์อะไรเงี้ย เราสามารถ record จากตรงนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับ สี่สิบ นาที แล้วก็สมมุติว่าเขาโอเคเขาอธิบายดีมาก แล้วก็กดตบมือนิดนึง อ่ะ reaction ตรงนี้ หรือกดถูกใจถูกใจฮะ ถือว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่า เครื่องมือในการติดต่อสื่อสารแบบวิดีโอคอลที่ ที่ค่อนข้างครบเครื่องอ่ะ ถึงจะ เอ่อไม่ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของฟังก์ชันที่แบบคุยได้นานๆ มันแค่นี้มันก็โอเคแล้วอ่ะ เออ แล้วก็อ่ะเรา end leave end leave เนี่ยเราเลือกได้สองแบบคือ end leave แบบ meeting คือคือแค่เราแค่เราคนเดียวออกไป หรือจะ end meeting สำหรับทุกคนเลย มีร้อยคนก็ เฮ้ย จบแล้วนะ การประชุมไม่คุยต่อแล้ว อ่ะ อันนี้ผมไม่คุยต่อแล้ว ผมก็กดออก อืม ในมือถือก็เช่นกัน ก็กดออกเห็นไหม เราก็กดออกไป ทีนี้ในส่วนของ schedule อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะบางทีเราส่ง schedule ว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลล่วงหน้านะ เรากดไป แยกให้ออกนะ new meeting จะ meeting เดี๋ยวนี้ schedule คือตั้งเวลาไว้ล่วงหน้า เราสามารถที่จะกดตั้งเวลา อ่ะ กด อ่า เรื่องโควิด แล้วกันเราจะคุยเรื่องโควิด โควิด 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 ตอนเด็กเนาะ แล้วก็ สิบเก้า อ่า วันเวลาประมาณนี้เลย เราสามารถตั้งได้มากกว่าครึ่งชั่วโมงนะ แต่อย่าลืมว่ามันแค่ได้แค่สี่สิบนาที ขึ้นมาแล้วนะ สี่สิบนาที แล้วก็ให้มัน อ่า meeting ก็คือ generate automatic ไปเลย ชื่อ ไอ ดี ตรงนี้เราจะใส่ password ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ทั่วไปก็ไม่ต้องใส่หรอก ง่ายๆ ให้เขากดเข้าง่ายๆ เพราะไม่งั้นเนี่ย พอส่งลิงก์ไปพอกดต้องกดดาวน์โหลดอีกอะถ้าสำหรับคนที่ไม่มีอ่ะตรงนี้ก็เป็น default พื้นฐานทั่วไป มาสนใจตรง audio ตรงเนี้ย เราก็กดเป็นแบบ telephone and computer audio ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะตัวของเอ่อภาพเราจะกดทีหลังก็ได้อ่า calendar หรือ calendar เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดเป็น Google Calendar หรือ Outlook หรืออื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ผมก็กด schedule ไปอ่า schedule ไหมตึ๊กโอเค schedule เลย ปึ้ง เห็นไหมโควิดสิบเก้า เวลานี้ Bangkok แล้วกด copy and invite ปึ๊บ close ทีนี้ผมก็ส่ง ตัว ยู อาร์ แอล เมื่อกี้ไปให้เพื่อน อ่ะ มาแล้ว ผมก็ส่งเป็นลิงก์ เห็นไหม ลิงก์มาแล้ว มันให้มาครบเลยโควิดสิบเก้า อ่ะ ชื่อ ก็ใส่ไป เข้าเมล เมลเปิดหรือยัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่มานะครับ อ่ะ โควิดมาแล้ว อ่ะ เราจะคุยเรื่องโควิด เรากดเข้าไปจอยเลย ปึ๊บ มาแล้ว มันก็บอกนะว่า meeting เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาเวลา ห้าโมงเย็น อ่ะ รอก่อนนะ โอเค สมมุติว่าไปเร็วนะครับ ไอตัวเนี้ย ผมจะกด start เลยก็ได้ มันเหลือเจ็ด เจ็ดนาทีเนาะ ไม่เป็นไร กดไปเลย กำลัง connect เข้ามา อ่า มาแล้วเห็นไหม คือไม่ต้องรอถึง ห้าโมงเย็น เข้ามาได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเปิด start with video ได้หมด อ่ะ วิดีโอก็ขึ้นมาแล้ว สำหรับคนที่จอยเราก็จะเห็นหน้าเขา ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูฟังก์ชันพื้นฐานก็เหมือนกันหมด สามารถแชทได้อะไรได้ ในส่วนของจอยเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะให้เลข ไอ ดี ก็คือเลขนี้ นี่เห็นข้างหลังท้ายนี่ไหม นี่ เก้าสี่สี่ เนี่ย เราก็ก๊อปตรงนี้ไป สมมุติถ้าเราจะต้อง join meeting เรากดเข้าตรงนี้ เราก็ใส่มาตรงนี้ แค่นั้นเอง จอย ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Zoom สำหรับการใช้งาน แล้วก็อยากจะแนะนำในส่วนของพนักงานออฟฟิศที่ออฟฟิศเราอ่ะ เปิดให้ใช้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งก็คือ Microsoft Teams อันนี้มีประโยชน์มาก ซึ่งถ้าเทียบกับตัวของ Zoom เองอ่ะ ข้อจำกัดเนี่ย มันก็มีอยู่ประมาณนึง เช่นการสร้างลิงก์ส่งให้ User คนอื่นเข้ามาจอยในตัวของ Video Conference แต่ว่าความสามารถอื่นๆเนี่ย ไม่ได้แพ้ไม่ได้ด้อยเลยนะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือมันเพิ่มในกลุ่มในอีมงอีเมลอย่างเงี้ย แบบกลุ่มเหมือนกลุ่มไลน์อ่ะมันทำอย่างนั้นได้เลย แล้วก็สามารถ broadcast ให้คนที่อยู่ในกลุ่มแบบฟังเราด้วย เป็นระบบแบบปิดสำหรับพนักงานออฟฟิศเนาะ ก็ตัว Zoom นี่ก็จะค่อนข้างเปิดนิดนึง ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็ขยันทำงานกันนะครับ สวัสดีครับ